นี่บ่ผักหนอกที่ล้างแล้วมันมันหากมันสิขาว
ครับผมนี่ที่รากแล้วหากมันสิขาวออกจังซี่แหละครับ หากมันสิขาวออกมันสิบ่แดงคือหมู่ถ้าแดงนี่ราคาก็สิตกนะครับ
อืม
ถ้าหากมันขาวนี่ก็ราคามันก็สิไปอีกราคาหนึ่ง
ครับ
จังแม่ค้าก็เบิ่งจากหากรากมันเนี่ยนะครับเขาเอิ้นว่ารากรากถ้ารากขาวจังซี่ก็มันก็เข้าในถุงแล้วมันสิน่ากินกว่ากันนะครับ
อ๋อ คนคนรับซื้อเพิ่นก็เบิ่งคือกัน
ครับเบิ่งจากรากมันนะครับ
เบิ่งรากเบิ่งลำต้นลำนี่มัน
ครับผม
ครับเฮาเฮาเฮาสิไปกำขายแม่นบ่ครับนี่คันพูดถึงแต่ถ้าเขาซื้อได้กำขายแม่นบ่
บ่ครับ อ๋อก็ซื้อก็ไปกำขายก็สิไปแบ่งเอาขายอีกต่างหากครับแต่ว่าเขาจะลงตัวนี้เขาจะไปใส่ถุง
ได้ถุงสิบโลสิบโลห้าห้าโล
ครับถุงละห้าโลครับ
ครับเอานี่เบิ่งนะครับนี่หากงามอีหลีนี่ เบิ่งเลยทีมงานเบิ่งเลยหากงามอีหลีเบิ่งเอา ครับ สามารถ สามารถจับหากยกขึ้นเขย่าได้เลยครับนี่เบิ่งเอางามบ่ อันนี้คือผลงานของโสมแดงแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่ผลงานโสมแดง เบิ่งนะครับนี่ ผลงานโสมแดง รับประกันได้เลยครับความพอใจของสำหรับคนที่สิใส่โสมแดงครับ อ่ากินได้เลยปลอดภัยแม่นบ่ครับ
แม่นครับกินได้เลยครับแล้ว
ซิมมึงอยากซิมมึงได้บ่จะค้ำได้บ่
ได้ครับได้ครับแล้วก็อ่อนอีกต่างหากครับ มันสิอ่อน
กรอบ
กรอบหวานครับ กรอบหวาน
มันสิอ่อนครับ
หวานจ่วยๆเลยกรอบหวาน
ครับรสชาติก็สิ
ครับงามครับ
กรอบหวาน
คันผู้ใดคิดว่าสิใส่ปุ๋ยตัวใดนี่ก็รับผักดอกครับเบิ่งเอาเด้อโสมแดงประหยัดปลอดภัยนะครับผักหนอกเงินแสนก็สิเงินแสนอีหลีแหละเบิ่งซ่องนั่น
อ่าเงินแสนฟ้าเงินล้าน
อืมมันจะได้เป็นเงินล้านผักหนอกเงินสองแสนหมดได้บัดนี้
ครับผม
ครับ แซ่บครับห้าขาว ครับ ขาวซ้ำขาวครับก็หนาพรีเซนเตอร์เป็นต้น
อืม
ครับ อืม
ตัวนี้มันอวบคือเครื่องพรีเซนเตอร์
อืมพรีเซนเตอร์คนสวยมาเบิ่งดู
เออเอาเต็มสิ
อันไหนขาวกันหักหักกันนี่กับหักหนาพรีเซนเตอร์นี่อันไหนขาวกัน
บ่เต็มสิซิมเบิ่ง
ก็ขาวพอๆกันนั่นแหละ
อืม ครับ
อืม
คน
ไปชิมยังใบเหลือง
เอาเดี๋ยว
ครับ
อืมเบิ่งได้ครับเด้อนี่
กินบ่เหลืองอีดีทุกคน
กินเบิ่งได้ครับนี่แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บ
มันนี่ นี่ใส่ นั่นน่ะ
หวาน เป็นไงล่ะ
อืมบ่หื้นเด้อบ่
แซ่บ
ถ้าใครอยาก
โอ้ย
มันสิออกพอแล้วก็สิออกอ่อน
สวยนะกินโสมแดงนะคะโสม
เขากินนี่เบิดกำนี่แล้วเขาไปซื้อลาบปลาดุกกินข้างหน้าตามหลังเอาก็ได้แซ่บ
เข้ากันน้ำข้น
อ่าลาบปลาดุก
อืม ตบ
อืม
ตบ
อืม
ตบดากเอา
อืมก็แซ่บ
น้องงามเนาะ
แรงน่าจะกินก็ลาบเป็ด
อืม
อืมแซ่บครับ
เอาไป
ดีๆแล้วมันมันอวบ
ครับ
อ่า